ตอนนี้ไปจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในกายคตาสติสูตรผูกที่หนึ่งมัชฌิมนิกายสืบต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โป นะจะปะลังเบกเวเปโกเปติยาจะเลวะกาเมตติยังอุญญาณังอุปัสสจยังวิหารเต เต ลำดับธรรมเทศนามาถึงกายคตาสติสูตรตอนที่หนึ่งปางเมื่อพระพุทธเจ้าหากเทศนาแก่ภิกขุทั้งหลาย ว่าการเตภิกขุจะเข้าสู่ยังตุติยฌานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จัดเขาว่าเป็นการจำเริญยังกายคตาสติ ภาการหนึ่งแล้วได้กาลาตาตาลาเทศนายังอนุกาถึงตาติยฌานต่อตามดังบาลีว่าปุณจาปลังภิกเวโดกาลาภิกขุดังนี้เป็นต้นแล เพียงกเวโดกาลาภิกขุตั้งหลายแถมประการหนึ่งภิกขุผู้ที่มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสมอ โส ด้วยนามกายเพราะว่ามีสติเสียงไปแล้วเข้าตาเข้าตติยฌาน ที่พระอริยเจ้าตั้งหลายหากสรรเสริญได้ว่าผู้ใดใดถึงยังฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขเขาหากตากระทำการเฮอจุ่มอาจมจืน อาแลสาลาบโดยสุขอันปราศจากปิติบ่มีอันในร่างกายทุกส่วนเตสุขอันจังหาปราศจากปิติอันจังบ่ถูกต้องเปรียมเตียบไปเหมือนในกา ก็ดอกบัวบานก็ดอกบัว บัวขาบดอกบัวหลวงดอกบัวขาวมีดอกลายอย่างลายอัน หากเกิดขึ้นในน้ำนอนเนื่องอยู่ในน้ำขึ้นอยู่ตามน้ำ จมอยู่ในน้ำอันน้ำหากเลี้ยงไว้เหือเฮืออิ่มสลับจมไป ด้วยน้ำอันเย็นตั้งแต่ยอดจนตลาบถึงเก้าบ่มี ส่วนต่างมาใดของดอกบัวกู้ส่วนตีน้ำจักบ่ได้ถึงบ่ได้ถูกต้องสันนั้นเมื่อภิกขุนั้นบ่ปามาทดอปอบ่ปามาตะคือความเปลี่ยนนาอยู่ในตนบ่ขาดแลก็ละความที่วิตกอนาโยจะไปสละยังกามากุลเสียได้เพราะละเสียยังความที่วิตกที่อยู่จนในนาจิตใจก็สงบระงับอาตั้งมั่นอยู่ภายในเหมือนโดยกา การสเนภิกขุใดเจอว่าจำเริญยังกายกตานุสติแถมประการหนึ่งภิกขุผู้เขายังจตุตฌานบ่มีตกและสุขเพราะละสุขและตกและดับเสียยังเสียโตมนัสสะโสมนัสและโตมนัสสะก่อนใดมีอุเบกขาเป็นเหตุเธอใดสติอันบริสุทธิ์เขาก็ถึงเขาก็นั่งแบ่งไปแผ่ไปทั่วร่างกาย นี้แลด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องใส บ่มีสิ่งใดในการทุกส่วนที่จิตแห่งบริสุทธิ์ผ่องใสก็บ่ได้ถูกต้อง เปรียบเทียมไปเหมือนดังที่คนนั่งเอาผ้าขาวมาคลุมหัวตลอดตั้งหัวมีส่วนไปแห่งกายอันนั้นที่คาผ้าขาวจะได้ถูกต้องสันนั้นเมื่อภิกขุ นั้นบอกประมาทมีความเปลี่ยนประกอบอยู่กับตนบอกขาดมาลาเสียอย่างความที่วิตกา ฟุ้งซ่านไปอันอาศัยยังกามโกนเสียได้ พอละเสียยังความที่วิตกฟุ้งซ่านเสียนั้นจิตก็สงบระงับอาตั้งมันอยู่ในกายไปในเมนโดยประการสเนภิกขุยอมได้ชื่อว่าจำเริญยังกายคตาสติแล ยัสสะการสจีภิกเวโดกาลาภิกขุทั้งหลายกายคตาสตินี้ที่อยู่ในอยู่หนึ่งหากจำเริญแล้วก็ตามมือมากนักแล้วเตียนยอมมีกุศลธรรมส่วนวิจา เฮอยังลงอาเฮอปงลงยังในกายเปรียบเทียมเหมือนดังน้ำมหาสมุทรสาครบกลาผู้ใด ผู้นึกหากใดละนึกเกิดถึงโดยจิตแล แม้ น้ำน้อยตั้งหลายมีน้ำไหลไปสู่มหาสมุทรก็ยังลงในจิตของบุคคลผู้นั้นก็สันนั่นแลดูกลาภิกขุทั้งหลายกายคตาสติที่บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งบ่จำเริญแล้วบ่กระตามหือมากนักแล้วมันย่อมได้จ้องหนทางใดมาได้อารมณ์มาต่อบุคคลนั้นเปรียบเหมือนบ่รู้จะดังก้อนหินที่คนหาก เอาจงลงในกองดินนั่นเปาะอาดินอันเปาะต้านตั้งหลายเตียนย่อมเข้าใจว่าก่อนหินอันนักอานันเปิงจองที่กองดินเปินานพ่องจานอภิกขุตั้งหลายฝูงนั้นก็ไหว้สาวาพันเตภะกวา ข้าแด่พระพุทธเจ้าเตียนย่อมได้จ้องและดูกลาภิกขุตั้งหลายกายกตาและสติบุคลาผู้ใดอยู่หนึ่งบ่จำเริญแล้วบ่ได้ก็ตามมือมานักและมันย่อมได้เพราะอาหนต่างใดอารมณ์ต่อผู้นั้นสานั้นแลดูกลาภิกขุตั้งหลายเปรียบเทียบไปประดุจจะดังไม้ที่แห่งพวก โบเลสามา คิดว่าเราจะเอากระตามฮือเป็นไม้สีไฟ ฮือป่าฮือไฟติดกระตามฮือเป็นธาตุไฟคืนต้านตั้งหลายจะเข้าใจว่าปุริสะผู้นั้นเอาไม้นั้นมาสีเป็นไฟสีฮือไปฮือไฟติดกระตามฮือเป็นธาตุไปขึ้นในพ่องนาจานอพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นได้แล้ว โดกลาภิโคตั้งหลายกายกตาสติอาบุคลาผู้ใดผู้หนึ่งมีบ่จำเริญแล้วบอกกตามมือมากนักแล้วมานย่อมมือใดหนทางใดอารมณ์ต่อผู้นั้นก็มีสันนั้นแลเปรียบเทียบเหมือนน้อยน้ำอันเปล่าเขาหากตั้งไว้บนแท่นลอลองปุริสะเอามาตักน้ำ อ่าท่านทั้งหลายจะเข้าใจว่าปุริสะผู้นั้นเปิงว่าจะอาใจหม้อน้ำนั้นตักอย่างน้ำใดก็จะพันเตภะกวากระเดพุทธเจ้าปุริสะผู้นั้นก็หากนาอากักน้ำนั้นได้แลดูกลาภิกขุทั้งหลายกายกตาสตินี้บุคลาผู้ได้ผู้หนึ่งบ่จำเริญแล้วบอกตามเฮือมากนักแล้วมันก็ได้หาหนทางได้อารมณ์ต่อผู้นั้นสนันแลดูกลาภิกขุทั้งหลายกายกตาสติอันบุคลาผู้ใดอยู่ผู้หนึ่งหากได้จำเริญแล้วก็ตามมือมากนักแล้วมันย่อมบ่ได้หนทางบ่ได้อารมณ์ต่อมาผู้นั้นเปรียบเหมือนดังคนเอากลุ่มไฟ จงลงบนแผ่นนากันอ่านเรียบหากเป็นไม้อันแก่นล้วนต้านตั้งหลายอาหารกลุ่มไฟอันนาอาเบาอันจักได้จ้องอาจ้องต่างใน เป็นกวาดอันโคอันแดงนั้นได้จาพันเตภกวาคาแด่ผู้ใดเจ้าคอนั้นหากเป็นสันใดเหตุเป็นไปบ่ได้แลอันหนึ่งเปรียบเสมอเหมือนไม้อันมียางดิบอยู่ปุริสะเอาไม้นั้นมากระทำให้เป็นไม้มีสีไฟ มาเกิดว่าจักปาก่อไฟเฮอเกิดเกินกระทำเฮอเป็นธาตุไฟ ต้านตั้งหลายจักกันว่าเอาไม้เด็บแลยากะอาญามียางมา กะตำเป็นไม้สีสายมี สีเฮอปาไฟติดไปก่อเฮอเป็นธาตุไฟจากได้เลอตาข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้าข้อนั้นเป็นไปบ่ได้แลอันหนึ่งเปรียบเทียนว่าหม้อน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำหากเสมอขอบปากน้ำหม้อหากอ่านกาไป อ่านกาตั้งหลายหากมาคบอ่านกาตั้งหลายหากมาดื่มกินใดอ่านเขาหากเอาตั้งไว้บนตังลองตั้งลองปุริสะผู้นั้นจักเอาหม้อน้ำนานั้นไปตักน้ำต้านตั้งหลายจักหานเป็นสนายพ่องจาว่าเขาจักอาตักเอาน้ำใส่ลงไปจักได้อยู่ก็จาข้าแต่สัพพัญญูเจ้าคอนั้นหากเป็นไปบ่ได้แลดูกลาภิกขุตั้งหลายกายคตาสติถ้าว่าบุคลาผู้ใดผงหนึ่งหากมันจำเริญแล้วก็ตามเฮอมากนักมันย่อมบ่มีจ้องหนทางบ่ได้อารมณ์ กับผู้นั้นสันนั้นแล รู้กะลาภิกขุตั้งหลายกายคตาสติอันผู้ใดผู้หนึ่งหากจำเริญดีแล้วก็ตามเฮอมากนักแลผู้นั้นจึงน้อมจิตไปเพื่อกระทำเฮอแจงด้วยการรู้อันมากนักยังทำในสติหากเป็นนาเฮออยู่เปรียบเสมอเหมือนหม้อน้ำที่เต็มไปโดยน้ำหากเส อาเหมอขอบปากหม้ออันปากกาหากดื่มกินได้เขาอันเขาเอาตังไว้ยังตังลองไว้ผู้ริสาผู้มีกำลังมาแต่ ที่กาที่ใดจักมาเอาหม้อน้ำมานั้นจังไปได้เลยจะพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าหากเอาได้แลดังเปรียบเหมือนอาโซสละโปกลานีหากมีสี่แจงจาตุลาต เขาจังมากระทำยังคนกันเอาไว้ล่าลากมีน้ำเต็มขอปากสละนั้นกาตั้งหลายหากมาดื่มกินได้หากมีอยู่ที่นั้นเลยอาเปียงเลียงงามปาริสผู้มีกำลังมาถึงสาละนั้นแล้วจักมาขุดยังคนต่างใดต่างหนึ่งคันต่างใดต่างหนึ่งเอาน้ำ จักได้จาเลอพันเตกะแด่พระสัพพุทธเจ้าก็หากได้แลอันหนึ่งเปรียบเหมือนอาดังรถม้าอาจะใน เขาหากเอาเตรียมไว้แล้วมีแส หากวางไว้จอดอยู่ที่ต่างไกลสี่เซนโจมกันมีที่อา มีที่ปืนหากเรียบเปียงเลียงงาม อานายสารถีผู้ฝึกแม้ผู้สลาดเป็นผู้สอนหากแก่นในการ ขับขี่แม้ขึ้นอย่างรถนั้นเอามืออาบังอามือเบื้องซ้ายยุบกำอาเอาอามือเบื้องอากำเอาอย่างเจือก อากำเอาอย่างเจือกเอามือเบื้องขวากำเอาไม้แส่แล้วครับยังรถฮือแล่นไปใดกำต่างที่มีการพระสงฆ์สันใดดูแลภิกขุตั้งหลายกายคตาสติอันบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งจำเริญเฮือด้วยแล้วกาตามฮือมากนักบุคคลผู้นั้นหากน้อมใจยังไป เพื่อกระทำเฮือแจ้งด้วยการโล อันยิ่งกว่าใดเตียนย่อมเป็นผู้สมถะในธรรมนั้นในเมื่อสติเป็นเหตุเออมีอยู่สันนั้นเหมือนกันแลดูกะลาภิกขุตั้งหลายกายคตาสตินี้แลอันบุคคลผู้ใดใด สงเสพฮือมากนักแล้วจำเริญฮือเรแล้วก็ตามฮือมากนักแล้วก็ตามฮือเป็นดังอา อายุญาณสีวิการอาสีวิกายก็ตามมือเป็นดังตังฮือตะลงไว้อยู่เนืองฝึกไว้ฮือดีแล้วปรารภแล้วดีหากมีประอานิสงส์สิบประการนี่แลหากเป็นตีอ่อนใจอุ่นใจใดคือว่าบุคคลผู้นั้นอา อดทนในการยินดียินร้ายใดบ่ถูกการยินร้ายเขาครอบงำครอบงำความยินร้าย อันที่เกิดขึ้นแลและเป็นผู้อดต่อไปญาและอารมณ์อันที่นาเฟือกลัวได้บ่ถูกภัยญาและอารมณ์และที่ปุนดีกลัวครอบงำความขอพยาเสียและอารมณ์อันที่น่ากว่าเกิดขึ้นแล้วใดหนึ่งเป็นผู้ที่ตัดต่อการก่อนการหอนการหัวการขาหายและโอแต่การถูกต้องยังเลือกฝูงลมฝ่าฝนและสัตว์และกายฮอตต่อโอดต่ออาถ้อยคำที่เขาหากล่าวร้ายและ วางใจก็ตามลายอดต่อทุกเวทนาอันเกิดขึ้นแล้วเป็นอันเผ็ดร้อนบ่มีความบ่มีความสบายบ่เป็นตีเปิงอาโอเปิงใจ อันจักนำชีวิตเสียได้แลเนื่องได้โลก รูปฌานตั้งสี่ที่เกิดขึ้นในจิตตั้งมวลบริสุทธิ์ได้อยู่สบายในชาตินี้ความปรารถนาโดยปัญญาสรรเสริญอันหนึ่งเตียนย่อมได้ถึงยังอิทธิฤทธิอาทิญญาหลายประการคือว่าคนเดียวเป็นหลายคนได้หลายคนกลับมาเป็นคนเดียวได้ก็ตามเฮอพาโกฐานตัวใดก็ตามเฮอหายตัวก็ได้บัว บุออกฝา กำแพงเดียวเขาก็ได้กำแพงดอยเขาก็ได้ อาด้วยบ่ติดที่ตั้งใดเหมือนไปในที่โล่งแจ้ง <coughs> ก็ได้พ้นขึ้นและลำลงดำลงไปในแผ่นดินเหมือนไปในน้ำก็ได้เตียวไปบนผิวน้ำบ่แตกแยกจากกันเหมือนดังเตียวบนแผ่นดินก็ได้พอขึ้นไป นานจะกายเหมือนจะได้แลแม้นว่าไป รูปยุบกำยังปฏิปจานนาแม้นว่าไปรูปอายุบกำยังพระอาทิตย์พระจันทร์อันบริสุทธิ์อันมีปาริทินอาปาอันมีปาริถี อานุภาวะดังฟ้าดังฝ่ามือก็ได้ใจอำนาจตั้งร่างกายไปจนถึงโพ มาโลกก็ได้เนื่องได้ยินเสียงอาสองอย่างคือว่าเสียงอันเป็นทิพย์และเสียงมนุษย์โลกตั้งที่อยู่ในที่ไกลและที่ไกล โดยที่ปโสตญาณอันบริสุทธิ์ล่วงโสต วิเศษของมนุษย์โลกนาหนึ่งเตียนย่อมรู้จักจิตใจของสัตว์ทั้งหลายและบุคคลาผู้ตีผู้อื่นโดยใจของตนคือว่ารู้ว่าจิตมีราคะโทสะโมหะก็รู้ว่า จิตอันนานั้นมีราคะโทสะและโมหะรู้ว่าจิตนั้นปราศจากราคะโทสะโมหะก็รู้ว่าจิตนั้นอาฟุ้งซ่านอาก็รู้จิตมามามานาหรือว่ามันหรือว่าฟุ้งซ่านก็รู้ก็รู้ว่าจิตอา หัดมันนา หรือว่าฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตนั้นบ่ หดหู่บ่ฟุ้งซ่านอา แล ปาดโมหะรู้ว่าจิตปราศจากราคะโทสะโมหะก็รู้รู้ว่าจิตหดหู่หรือว่าฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตนั้นบ่หดหู่บ่ฟุ้งซ่านก็รู้อาจิตเป็นมหากลกตาหรือว่าบ่เป็นมหาลกตา ก็รู้จิตอันมีจิตอื่นหากยิ่งกว่า เพื่อละยิ่งกว่าเพื่อนบ่หูจิตเป็นสมาธิหรือว่าจิตบ่เป็นสมาธิก็หูจิตอันเจิงถึงการอาหลุดพ้นแล้วบ่ได้ถึงยังการหลุดพ้นก็หูแล เตียนย่อมลำเนิกเกิดถึงงานชาติก่อนใดคือละนึกได้อาหนึ่งชาติสองชาติสามชาติสี่ชาติห้าชาติสิบชาติสามชาติสามสิบชาติสี่สิบชาติห้าสิบชาติร้อยชาติสองร้อยชาติสามร้อยชาติสี่ร้อยชาติห้าร้อยชาติพันชาติแสนชาติตลอดตลอดถึงวัฏกัปสังวัฏกัปเป็นอันมาตลอดวิวัฏกัปตลอดสังวัฏกัปวิวัฏกัปเป็นอันมากแลรู้ว่าในภาวะอันปูนเฮามีชื่ออย่างนี้มีขาโกนมีผิวพรรณมีอา หารอย่างนี้เสวยสุขเสวยทุกข์เป็นสันนั้นมีอายุเพียงเท่านั้นการว่าจุติตายจากภาวะนั้นแล้วไปเกิดในภาวะ ภาวะปูนแม้นว่าในภาวะนั้นเราก็มีจิตสันนั้นมีกากูลมีผิวพรรณมีอาหารสันนั้นได้เสวยสุขทุกข์อันสันนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นการว่าจุติจากภาวะนั้นแล้วได้มาเกิดในภาวะนี้ย่อมเกิดเกินถึงชาติ เก่าชาติหลังได้เป็นอันมากนักพร้อมอาหารด้วยพระการสันนี้แลย่อมหันหูหมู่สัตว์กำลังเกิดกำลังตายอาตั้งจวดจ้าและปานิดมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณอันอย่างลายผางลายอามีผิวพรรณอันผางลายได้ดีและเปตกตุกด้วยปิจจติปัจจคุญาณโดยบริสุทธิ์ละอาลำสายตาของคนทั้งหลายย่อมโหหันที่แจ้งยังหมู่สัตว์อันเป็นไปตามบุญตามกรรมว่าสัตว์ทั้งหลายฝูงนี้ประกอบโดยอกุศลกรรมมีกายวจีมโนทุจริตตีเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ อาถือเอาการกากระทำยังมิจฉาทิฏฐิเป็นที่เปิ้งอาเป็นที่เปิ้งการว่าตายไปแล้วก็ได้เข้าไปสู่อบายทุกขติมีวินิบาตะนรกส่วนว่าสัตว์ฝูงประกอบไปโดยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตปี บอติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อตายไปจะจึงได้ไปสู่สุคติในเมืองคนและเมืองฟ้าและย่อมกะกะตามเฮแจงด้วยเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติอ่านหาอาสวะคือกิเลสบ่ได้ก็เพราะเหตุว่าอาสวะกิเลสหากหมดเสี้ยงไปแล้ว ด้วยการหูการแจ้งจาตินี้แล ดูกราภิกขุทั้งหลายกายคตาสตินี้อันบุคคละผู้ใดใดทรงเสพแล้วด้วยการจำเริญเฮอดีแล้วก็ตามเฮอใดตะลงอยู่กับจิตใจบอกขาดเตียนย่อมได้ยังอานิสงส์พระราสิประการเป็นดังพระตถาคตะหากเทศมาสนาหากเทศนามานี่แล ภิกขุส่วนอันว่าภิกขุทั้งหลายบางพ่องก็ได้ถึงโสดาสกิทากาอนากาอรหันตาตามบนสมปานแห่งตนก็มีวันนั้นแลพระมหาอานันทเถรเจ้าได้วิสัชนาพระสูตรตันตาปิฎกะเทศนาในเรื่องกายคตาสติสูตรตอนที่หนึ่งอ่านมีมาในมัชฌิมานิกายอุปริบาณสกะก็บังคมสมเร็จเสด็จ